ส่วนในวันนี้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในงานประชาสัมพันธ์ต่างประเทศค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยดรจรูญชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ร่วมพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในงานประชาสัมพันธ์ต่างประเทศโดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมรับฟังเพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานและข้อเสนอแนะในการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยสู่สายตาชาวต่างชาติให้มีความรู้ความเข้าใจในนโยบายของรัฐบาลและจุดยืนของประเทศไทยด้านร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้บรรยายพิเศษเรื่องการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศไทยสู่ชาวต่างชาติว่าการสื่อสารให้คนทั้งโลกเข้าใจประเทศไทยเป็นเรื่องยากแต่ถ้าอาศัยผู้ที่เข้าใจประเทศไทยอยู่แล้วให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเพิ่มมากขึ้นบุคคลเหล่านั้นก็ช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยให้กับชาวต่างชาติหรือนานาชาติมากยิ่งขึ้นได้